มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาบอกว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยไอ้พื้นที่ที่มันท่วมทุกปีอยู่แล้วเนี่ย10 ปีเนี่ยที่เคยท่วม3 ปีมันจะกลายเป็นท่วม7โดยเฉลี่ยแปลว่า10 ปีเนี่ยคุณเจอน้ำท่วม7 ปีเนี่ยมีแค่3 ปีที่ไม่เจอน้ำท่วมอย่างที่ผมเล่าให้ฟังผมมาอุบล2 ครั้งตอนเป็นสสมาหนักๆเนี่ยก็คือวารินชำราบทั้งคู่62กับ65ก็2 ครั้งภายใน5 ปีแล้วนะและยังเหลืออีก5 ปีผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อเราไม่ได้ทำงานหรือเราพัฒนาแบบไม่คำนึงถึงคนอื่นพัฒนาแบบสาวได้สาวเอาเสร็จแล้วน้ำเสียทิ้งลงแม่น้ำจะไปหมดหรือว่าจะพัฒนายังไงก็ได้ให้มันรวยอยู่แค่10 ตระกูลอีกที่เหลือจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่ว่ากันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สามารถเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนได้มันก็จะไม่สามารถที่จะตอบในสิ่งที่ทำให้ประชาชนรู้สึกมีความหวังมีการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมไม่เป็น inclusive growth นะมันก็จะเป็น growth แบบที่ GDP อาจจะดูดีก็จริงแต่ว่าความเหลื่อมล้ำมันก็โตตามไปด้วยซึ่งอันนั้นมันเป็นฐานของความเป็นอดีตพรรคก้าวไกลคือทำยังไงให้เศรษฐกิจโตด้วย แล้วให้ความเท่าเทียมเพิ่มขึ้นด้วยไม่ใช่ว่า GDP โตเอาโตเอาโตเอาแต่ความเหลื่อมล้ำก็โตเอาโตเอาโตเอาซึ่งจังหวัดอุบลนี่แย่เกือบที่สุดนะครับ ดูข้อมูลความเป็นที่สุดของประเทศไทยในอุบลมีอยู่ 2-3 อันอันที่1ก็คือถนนคมนาคมในหมู่บ้านสายหลักแย่ที่สุด 56% เท่านั้นที่ใช้ได้ตลอดทั้งปีอีก 50% ที่ทั้งปีต้องมีเสียหายนะอันที่2ก็คือ ความผันแปรของค่าใช้จ่ายเดี๋ยวจะอัพข้อมูลในโซเชียลไว้ให้ดูว่าผมเอาข้อมูลมาจากสภาพัฒน์แล้วกระทรวงมหาดไทยเขาก็เก็บไว้ใช่ไหมอันนี้เรื่องเกี่ยวกับความเท่าเทียมในเรื่องเกี่ยวกับค่ารายจ่ายรายได้20,000 กว่าต่อเดือนต่อคนค่าใช้จ่ายก็ 20,000 กว่าต่อเดือนต่อคนก็เป็นจังหวัดที่ประชากรเป็นอันดับ3พื้นที่เป็นอันดับ5ของประเทศไทยแต่รายได้ต่อหัวอันดับที่67ของประเทศไทย จบภายใน3ตัวเลขฟังอีกทีนะอันดับ1คนเยอะที่สุดกรุงเทพอันดับ2โคราชอันดับ3อุบลอันดับ4เชียงใหม่อันดับ5ขอนแก่นนี่คือประชากรในประเทศไทยเรียงลำดับคนเป็นนักการเมืองเป็นอดีตแคนดิเดตมันต้องรู้ว่าประชาชนจำนวนมากอยู่ที่ไหนของคุณเนี่ยใหญ่เป็นอันดับ3ในเรื่องของพื้นที่เนี่ยเป็นอันดับ5แต่ถ้าเกิด GDP per capita เผื่อว่ามี GDP per capita เผื่อมีคณะเศรษฐศาสตร์มาฟังด้วยอันดับ60กว่าจาก70กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่าคนก็จำนวนมากพื้นที่ก็ใหญ่แต่มันไม่ถึงศักยภาพ คนไทยทั้งประเทศไทยเนี่ยเป็นคนอีสานกี่เปอร์เซ็นต์ 33% ทั้งในประเทศไทยทั้งประเทศไทยเนี่ยเป็นคนอีสานเนี่ย 33% GDP ที่มาจากอีสานกี่เปอร์เซ็นต์ 10% อันนี้ก็แค่2ตัวเลขก็ให้เห็นแล้วว่าเป็นประชากรที่เป็นคนหมู่มากในประเทศแต่มูลค่าทางเศรษฐกิจที่เกิดจากพื้นที่เนี่ยมันน้อยมันก็เลยเป็นการพัฒนาที่มันไม่ค่อยยั่งยืนคราวนี้มันก็ต้องมานิยามกันให้เข้าใจหรือว่าให้เข้าใจตรงกันว่าไอ้คำว่ายั่งยืนเนี่ยมันคืออะไรเพราะใครก็เดี๋ยวนี้ใครๆก็จะพูดแล้วมีโครงการหรือมีการสัมมนาอะไรก็จะต้องใส่คำว่ายั่งยืนเข้าไปก่อนถูกป่ะมันมีอยู่พักหนึ่งที่จะต้องใส่คำว่า 4.0 นะนู่น 4.0 นั่น 4.0 สักพักหนึ่งก็จะกลายมาเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ นู่น ซอฟต์พาวเวอร์ นี่ ซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์หมดไอ้ตอนนี้ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งมันก็ยั่งยืนยั่งยืนยั่งยืนหมดแล้วถามหน่อยดิว่าไอ้คำว่ายั่งยืน คน คำว่ายั่งยืนของคุณกับความยั่งยืนของเขาแล้วก็คนข้างหลังมันนิยาม ว่าอะไรอะไรคือคำว่ายั่งยืน สำหรับผมแล้วเนี่ยลองช่วยกันคิดนะ ส่วนประกอบของคำว่ายั่งยืนซึ่งอันนี้นี่เพิ่งมีโอกาสพูดคุยกับม.มหาสารคามไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเข้ามาที่กรุงเทพก็พูดกันเรื่องความยั่งยืนอีกเหมือนกันโอ้ม.มหาสารคามตั้ง 40,000 กว่าคนคนเยอะมากเลยผมเพิ่งรู้เขาก็คุยกันเรื่องความยั่งยืนอีกเหมือนกันใช่ไหมว่าผมก็ถามเขาทั้งห้องแต่นั้นก็มีแค่40 กว่าคนก็ถามว่าความยั่งยืนของคุณอ่ะมันแปลว่าอะไรในนิยามคำว่ายั่งยืนให้หน่อยนิยามคำว่ายั่งยืนให้หน่อยนิยามคำว่ายั่งยืนให้หน่อยก็ไม่มีใครที่จะแบบสามารถที่จะลงให้ได้ว่าไอ้การพัฒนาที่ยั่งยืนมันคืออะไร ของผมมันเป็นอย่างนี้อันที่หนึ่ง อย่างน้อยเนี่ยถ้ามันจะยั่งยืนได้เนี่ยมันจะต้องมีความต่อเนื่องถูกไหมครับหนึ่งมันต้องมี continuity หรือว่ามีความต่อเนื่องถ้ามันไม่ต่อเนื่องมันก็ไม่ยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์เราหรือไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะไรก็แล้วแต่ คือดินมีคุณภาพดีมันก็ต้องเป็นดินที่มีคุณภาพดีต่อเนื่องไม่งั้นมันก็ถือว่าเป็นภาคเกษตรที่ยั่งยืนไม่ได้ถูกไม่ถูก อันนี้ที่หนึ่งมันต้องมี continuity มี consistency มันถึงจะมีความต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง คือมันต้องเป็นอะไรที่เราพอที่จะคาดเดาได้ถูกไหมไม่ใช่ว่าอะไรที่มันกลับไปกลับมาไม่ใช่ว่าอะไรที่มันมาอย่างฉุบฉับพลันฉุกเฉินเราคาดเดาอะไรไม่ได้มันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่มันมีความยากเย็นมันต้องมี predictability คือหรือความสามารถที่จะคาดที่จะเดาสถานการณ์ว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นหรืออย่างน้อยเราจะมีรัฐบาลที่อย่างน้อยไอ้ความเสี่ยงต่างๆเราต้องไปบริหารและให้เราสามารถที่จะคาดเดาได้ว่าเฮ้ยตกลงวารินชำราบจะท่วมอีกทีเมื่อไหร่วะเฮ้ยตกลงฝุ่นในเชียงใหม่ในลำปางในลำพูนปีนี้จะมาที่ไหนจุดไหม้อยู่ที่ไหนเราสามารถเอาข้อมูลย้อนหลัง10 ปีแล้วมาดูได้ไหมว่าจุดน่าจะเป็นในการท่วมจุดน่าจะเป็นในการไหม้อยู่ที่ไหนเราก็จะพอที่จะคาดเดาได้ความยั่งยืนมันก็จะเกิด ถ้าแค่มีความต่อเนื่องกับความคาดเดาได้ก็ถือว่าเป็นความยั่งยืนแล้วป่ะ ในขณะเดียวกันในระบบเศรษฐกิจถ้ามีเจ้าสัวที่บอกว่า ก็รวยต่อเนื่อง แล้วก็คาดเดาได้เพราะมันไม่มีคู่แข่งกฎหมายฉันสร้างการไว้หมดแล้วยังไงก็ไม่มีคู่แข่งในภาคธุรกิจฉันไม่มีในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการค้าปลีกภาคพูดกว้างๆให้เห็นนะถ้าเกิดในทั่วโลกอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องมาโจมตีกันทางการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่คิดในระดับหนึ่งถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นบริษัทระดับโลกแล้วรู้ว่ายังไงรายได้หรือว่า revenue stream มันมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถที่จะเข้าได้เนี่ยเขาก็ยั่งยืนแล้วนะ เขาเป็น 1% ที่ยั่งยืน อ้าวแล้วอีก 99% ที่คาดเดาไม่ได้แล้วไม่ได้มีความต่อเนื่องเหมือนอย่างเขา เช่นถ้าผมอยู่อยุธยาท่วมทุกปีพื้นที่นี้ท่วมทุกปีบางทีท่วมทีหนึ่ง60 กว่าวัน ไอ้ท่วม60 กว่าวันนั้นนะผมไม่ได้ไปทำงานหรือลูกผมไม่ได้ไปเรียนหนังสืออย่างต่อเนื่อง มันทำให้พัฒนาการทางด้านการศึกษาของลูกผมมันแย่กว่าคนอื่นเขานะคุณเห็นหรือยังว่าไอ้ความเปราะบาง ทางสังคมเมื่อมันมาเจอกับภาวะโลกร้อน มันทำให้คนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงและมีเด็กเล็กและอยู่ในพื้นที่ท่วมซ้ำซากชีวิตเขาลำบากกว่าคนที่ มีจะกินมากขนาดไหนมันไม่ใช่แค่น้ำท่วม60 วันแล้วเดี๋ยวเยียวยากันไปเดี๋ยวก็จบ ปีหน้าก็ไม่ต้องป้องกันคุณก็อย่ามาขออะไรมากถ้ามันท่วม60 วันเดี๋ยวผมก็เยียวยาให้60 วันคุณปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกมันเหรอก็เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านมาบอกผมว่าท่วมกี่ไร่เดี๋ยวผมชดเชยให้ แต่คนพวกนี้เขาจะไม่เข้าใจไงว่ามันทำให้ระบบการศึกษาหรือคนที่เป็นแรงงานนอกระบบประกันสังคมอุบลก็อันดับหนึ่งนะใน 20% อยู่นอกระบบประกันสังคมก็คือที่อุบลเองเช่นเดียวกัน คนพวกนี้นี่พอมันเกิดขึ้นปุ๊บไม่ได้ทำงาน60 วันไม่ได้รับการเยียวยานะเขาเยียวยาเฉพาะสังกะสีที่มันหลุดไปเขาเยียวยาเฉพาะป้าย บางทีผมจำได้เลยที่อยุธยาเขาเอาเช็คมาให้ผมดูจริงนะชาวบ้านเอาเช็คมาให้ผมดูจริงว่าได้รับเยียวยาประมาณ75 บาทน้ำท่วม 30-40 วันเพราะระเบียบ ของการชดเชยเยียวยาน้ำท่วมมันมาจากทรัพย์สินที่เสียหายไม่ได้มาจากโอกาสที่เสียหาย โอกาสที่เขาไม่ได้ไปทำงานค่าแรงขั้นต่ำ60 วันที่มันท่วมแล้วมันยังไม่ลดเนี่ย เขาไม่ได้รับการเยียวยาเป็นต้น เขาก็จะไม่มีทั้งความต่อเนื่องไม่มีทั้งความคาดเดาได้เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้ออกไปทำงานอีกเมื่อไหร่เพราะเขาเป็นแรงงานรายวันไม่ได้อยู่ในระบบไม่ได้รับการชดเชยลูกหลานเขาไม่ได้ไปเรียนหนังสือต่ออันนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ใครไม่ได้เจอมันจะไม่เข้าใจว่าชีวิตมันยากลำบากแค่ไหนที่เวลามันท่วมทีเวลาจะเข้าห้องน้ำเรือที่เวลามันจะไปในแต่ละพื้นที่เวลาที่ทำเป็นค่ายอพยพเนี่ยวารินชำราบเนี่ยผมจำได้ย้าย4 รอบก็ย้ายค่ายย้ายไปเรื่อยๆมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นเอาจากนั้นเพราะฉะนั้น